สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเขาเบาให้เลยเนี่ย
รอก่อนไหมมายัง
เปิดมายัง ก่อนแล้วดิ โอเค
โอเค
ได้ยินไหมได้ยินไหม ไม่ได้ยินเนาะแป๊บนึงนะ
อ่ะใครรู้ไม่ต้องขอแทน วางระวังอย่าช่วย ขอโทษแทนช่องวัน
ขอโทษแทนอะไรนะ
ช่องวัน
ยา
อ่ะโปยกมือไหว้ขอโทษอ่ะ อ่ะไปเลย
อ่ะอาโปค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะในฐานะ Ambassador ประเทศไทยค่ะ
วันนี้มาร่วมงาน
เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ ก็ดีใจมาก ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ไปเจออึนอูที่ปารีสเนี่ย
เออ
เขาก็เป็นตัวแทนเกาหลีไง
อ่า
เขาเป็นตัวแทนคนไทยวันนี้เรามาเจอนี่ เหมือนเชิญเขามาที่บ้าน
เออ
อ่านี่ welcome to Bangkok บอกบอกเขา welcome to Bangkok แต่เราอาจจะพูดเบาไปหน่อย welcome to Bangkok
แล้วเขาตอบว่าไง
เขาบอกฮะ จริงจริงจริง
ได้คุยกันแล้วได้แชร์รูปกันแล้วเนาะเรียบร้อย
ได้แชร์โลกก็เรียบร้อยดีใจได้เจออีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเจอกันวันนี้เพราะว่าวันนี้เขาโหเขาตากฝนกันมาแล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณจริงๆ
พูดถึงความพิเศษของงานวันนี้หน่อยสิคะ
ความพิเศษของงานวันนี้คือเป็นการเปิดห้าง flagship เอ่อเป็นการเปิดร้าน flagship ของ Skechers ที่ใหม่ที่ Central World คือความเจ๋งเนี่ยมันคือของครบแล้วก็มีทุกอย่างจัดเต็มแล้วที่สำคัญคือเขามีลู่วิ่งเวลาลองเท้าอ่ะเราก็ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ย ถ้าเราเดินถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงในรองเท้าแต่ละคู่อ่ะไอ้ที่นี่เขามีลอง ไปวิ่งกันได้แต่อย่าล้มนะ เฮ้ยแต่ไม่หรอกเพราะโปรใส่ Skechers อยู่ก็ไม่เคยล้มอีกเลย
โอ้
เชิญชวนเราใครอยากมาเดินมาเดินช็อปช็อป
อ่ะเชิญชวนนิดนึง
ครับก็มาเดินช็อปที่ um, Skechers ที่ Central World ก็ได้เป็น flagship แห่งใหม่รับรองว่าถูกใจแน่นอน
อาโปค่ะล่าสุดไป outing มา
เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นแฟนแบบว่า
ทริปนี้เขาเมาว่าคุณสนุกสุดจริงไหมคะ
เออ
ก็ก็สนุกไม่เท่าไหร่แต่ดูจากรูปแล้วคือไม่ไม่ได้หุบยิ้มอีกเลย
มันเกิดพูดถึงคอนเซปต์ตัวเองหน่อยสิแบบว่าเป็นอูโน่เหลาทองไหมหรือยังไงหรือ
เออเออเออ
อูโน่เหลาทองเหรอไม่อูอูโน่เหลาทองนี่จริงๆแล้ว
หรือ
ผมไม่ได้คบเป็นเขานะ
อ่า
อันนั้นเป็นธรรมชาติคือผู้ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เออ
เขาบอกว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นทรง A ก็คือโหจริงๆอยากอยากเป็นแบบ ขับโซนิกไง
อ่า
ขับโซนิกแล้วหมอบเออ
อ่าอ่า
ก็เลยเป็นมาลุคนั้น
มาลุกนั้นมาแอดแอดแอดก็เลยอ่ะเอาชุดมาใส่รอยสักเต็มตัว
นานไหมโปกว่าจะสักกว่าจะทำอะไร
เออ
คือคือไอไอตอนใส่มันไม่นานหรอกนะแต่ว่าไอเราไอเรา เข้าห้องน้ำบ่อยไงแล้วทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำอ่ะมันต้องเริ่มถอดถอดมันปลดปลดคอแล้วถอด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 
เออทีละชิ้นเลยเออ อืม
แล้วก็ทุกครั้งเลย
อือหืออืม
ก็ลำบากในการเข้าห้องน้ำไปเฉย
ลำบากในการเข้าห้องน้ำ
แต่แฟนๆก็แบบโอ้เห็นแล้วก็โอ้
โอ้ โอ้
โปทำไมมา outing ครั้งนี้มันทำไมเงียบมากเลยแบบไม่ไม่มีอะไรแบบบอก บอกแฟนๆเลยแบบไม่รู้มาก่อนเลยว่า
มันเป็น outing บริษัทไงเราก็ทำความรู้จักกันกับ ทุกๆคนในค่ายแล้วก็พี่ๆทีมงาน
อืม
น้องๆในค่ายก็จัดเต็มกันมากเหมือนกัน
จัดเต็มมากทุกคนมีความสุขมากรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมของคน unique ที่ทุกคนเออลักษณะทุกคนจะมีลักษณะเฉพาะแล้วก็มาจอยๆกัน
ถึงอยู่ค่ายนี้ได้ใช่ไหมอยู่นี่
อืม
เราเราเรารู้สึกว่าเราเราก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เราก็อยู่ถูกที่แหละ
เออ
แล้วพอเราโปโปว่าใครจัดเต็ม
เออ
ใครจะเต็มสุด
เออ
นี่ ข้างหน้าของโปเอง นะ
เออ
ถ้าเกิดดูตามคลิปเขาจะไปทุกที่ทั่วโลก
เออเออ
วันนั้นเขาจัดเต็มที่สุด
อือหือ
เอาเป็นกุมารทองมาเลยถือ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 น้ำแดงด้วยนะ
อ่า
ศาลพระภูมิถือน้ำแดงมาด้วย
เออ
จัดเต็ม
อือหืออืม
จัดเต็มทุกคนให้รู้ว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเราศีลเสมอกัน
เออ ปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าก็ต้องไม่นี่นะ
ปีหน้าต้องไม่แพ้เอ
เออเห็นไหมล่ะเออ
อ
ตั้งความหวัง เออ
นั่นแน่แอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ แอบเปิดเผยตัว
พอไป outing เสร็จแล้วอัปเดตแบบเขาดาวน์ราคาคืบหน้าอะไรไหมหรือยังไงบ้างมีอะไรเขามีอะไรอัปเดตอีกไหมคะพอไป
เขาดาว
outing เสร็จแล้วกลับมาทำงานแล้วยังไงบ้าง
เขา เขาเขาดาวไม่มีอัปเดตอะไรเลยแต่ว่าเอ่อที่อัปเดต ตอนนี้คือโปได้ร่วมร่วมร่วมทำผลงานชิ้นหนึ่งกับ Skechers อยู่
อ่า
ยังไงคะเปยหน่อยค่ะ
ก็เป็นการ collab กันระหว่าง อาโป กับ Skechers อยากให้ทุกคนติดตามด้วยว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรฝากทุกคน support ด้วยนะฮะฝาก
อืม
ช่วยช่วยช่วยกันจับจ่ายใช้สอยหน่อย
เอออ่าแสดงว่า
เร็วๆนี้เนาะที่จะได้
เออ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลต้องลองดูแล้วก็ช่วงนี้
อ่า
จะเป็นการไปร่วมงานกับ production ต่างประเทศ
อ่าฮะเออ
หลายๆที่หลายๆเมือง
อืม อือหือ
กับ
เป็นเกี่ยวกับอะไรอะคะแฟชั่นหรือว่าแบบ
เป็นซีรีส์
อ่า
เป็นแฟชั่น
อือหือ อ่า เดี๋ยวจะได้ชม
ใช่
แบรนด์ที่เราคุ้นเคย
กัน
เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยด้วยแล้วก็ซีรีส์นี่มันคือ production ในตามเมืองต่างๆเมืองใหม่ๆที่เราไม่เคยไปร่วมงานด้วย
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบ big production ของฝั่งเมืองนั้นๆ
แสดงว่าเดือนช่วงนี้อาโปก็จะบินบ่อยมากใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวบินไปของเพียเช่ก่อน
อืม
อ่าที่บอกว่าเป็นพฤศจิกาที่บอกว่าเดือนนี้วันไหนคะบอกได้ไหม
ใช่ เกือบเกือบสิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือน
อ่ะ โอเครอติดตามกัน
รอติดตามกันนะครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ